รวม 10 แฟรนไชส์ของใช้เบ็ดเตล็ด ราคาเดียว 20 บาท ร้านสินค้าราคาประหยัดในยุคปัจจุบันมีให้เห็นจำนวนมาก หลายร้านเลือกลงทุนเอง โดยอาจจะไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์เอง อาศัยไปเลือกสินค้าจากแหล่งสินค้าราคาถูก แล้วนำมาวางขายในร้านทำให้ร้านอยู่รอดหรือมีกำไร โดยอาศัยเทคนิคการบริหารจัดการที่ดีนั่นเอง ThaiFranchiseCenter เชื่อว่าการเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์ด้านนี้ จะช่วยให้การลงทุนนั้นเติบโตได้ดี ปัจจุบันมีหลายแฟรนไชส์พร้อมให้ผู้ลงทุนเลือกลงทุนได้ตามต้องการ โดยมีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา ลองไปดูว่ามีแฟรนไชส์ไหนที่น่าสนใจบ้าง ความตั้งใจของคนยุคนี้คือการช่วยสร้างอาชีพและมีรายได้ของตัวเอง สิ่งสำคัญคือต้องลงทุนกับแฟรนไชส์ที่ให้ผลตอบแทนที่รวดเร็ว โดยนพรัตน์ 20 บาท คือร้านสินค้าราคาเดียว โดยมีสินค้าต่างๆมากมาย การลงทุนมีให้เลือก 6 แบบ งบการลงทุน 50,000 ถึง 1,740,000 บาท โดยแต่ละแพ็กเกจจะได้รับสินค้าตั้งแต่ 400 ถึง 2,000 รายการ ตามแต่แพ็กเกจที่เลือก พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ การวางระบบบริหารจัดการภายในร้าน การส่งเสริมการตลาด การอัปเดตสินค้าใหม่ๆ การรับประกันสินค้าที่ขายไม่ดี สามารถเปลี่ยนได้ภายใน 1 เดือน ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ลงทุนง่าย และขายดีมีกำไร ต่อเนื่องกันเป็นระยะยาว ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 300 แห่ง ในยุคค่าครองชีพแพง สินค้าราคาประหยัดย่อมขายดีมากขึ้น เป็นช่องทางที่น่าสนใจลงทุน ซึ่งแฟรนไชส์ทัดดาวทุกอย่าง 20 บาท โดยบริษัททัดดาวจรัสแสงจำกัด ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้า และขายส่งสินค้าทุกอย่าง 20 บาท มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจค้าส่งมายาวนานกว่า 30 ปี พัฒนารูปแบบธุรกิจสู่ระบบแฟรนไชส์ที่มีสินค้าจำหน่ายครบวงจร มีสาขาทั่วประเทศกว่า 99 แห่ง เปิดโอกาสให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุน ใช้งบในการลงทุน 30,000 ถึง 699,000 บาท เลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ ใช้พื้นที่ในการทำธุรกิจตั้งแต่ 12 ถึง 100 ตารางเมตร ราคาในแพ็กเกจรวมสินค้าและอุปกรณ์ทุกอย่าง และมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญ เดินทางไปจัดการร้านให้เสร็จสมบูรณ์ด้วย เป็นอีกหนึ่งร้านแฟรนไชส์สินค้าราคา 20 บาท ที่ฟรีค่าแฟรนไชส์ฟรีค่าสมาชิกตลอดชีพ แถมฟรีโปรแกรมขายหน้าร้าน มีทีมงานในการช่วยจัดการร้าน สินค้าทุกชิ้นได้มาตรฐานมอก.มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกหลากหลาย เริ่มต้น 50,000 บาท ใช้พื้นที่เริ่มต้น 5-20 ตารางเมตร ได้รับสินค้า 150-170 โหล พร้อมอุปกรณ์ในการเปิดร้านต่างๆ เช่น ชั้นแขวนสินค้า เหล็กแขวนสินค้า ป้ายหน้าร้าน ป้ายโลโก้เป็นต้น ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์สินค้าราคาประหยัดที่น่าสนใจ และเหมาะกับการลงทุนในยุคนี้ ร้านเอโกะบริหารงานโดยบริษัทเอกดำรงมาร์เก็ตติ้งจำกัด มีสินค้ามากกว่า 3,000 รายการให้ลูกค้าเลือก โดยมีแหล่งผลิตจากโรงงานทั้งในประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี ครบทุกหมวดหมู่สินค้า เงื่อนไขของเอโกะไม่ยุ่งยาก ผู้ลงทุนสามารถขายได้ทั้งหน้าร้าน รับสินค้าไปขายตลาดนัด หรือจะขายแบบรถเด้ก็แล้วแต่ตามต้องการ งบในการลงทุนเริ่มต้น 59,900 บาท ได้รับสินค้าประมาณ 2,500 ชิ้น พร้อมอุปกรณ์เปิดร้าน และมีทีมงานที่คอยให้คำปรึกษาแบบมืออาชีพ แฟรนไชส์ 20 จริงๆ ในเครือบริษัทไทยพลาสติกเซ็นเตอร์จำกัด ให้ความสำคัญกับความต้องการสร้างอาชีพให้กับคนไทย ที่ใช้เงินลงทุนไม่สูง และไร้ความเสี่ยง สินค้าไม่เน่าไม่เสีย ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค มีการซื้อซ้ำ จึงเป็นที่มาของโมเดลแฟรนไชส์สร้างอาชีพยุคโควิด ด้วยงบการลงทุนเพียง 30,000 บาท พร้อม support ป้ายหน้าร้าน และจัดส่งสินค้าให้กับผู้ลงทุน เพื่อต้องการให้ผู้ลงทุนได้มีกำไรตั้งแต่ครั้งแรก Strawberry Club เป็นแบรนด์ที่จำหน่ายสินค้าราคาเดียว 10 บาท สามารถขยายสาขาได้ทั่วประเทศ สินค้าแบ่งออกเป็น 6 หมวดได้แก่ gift shop ของใช้ อุปกรณ์ไอที กระเป๋าช้อปปิ้ง งานไม้ อุปกรณ์เสริมสวยเป็นต้น สำหรับรูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์มีให้เลือกลงทุนเริ่มตั้งแต่ 150,000 บาท สำหรับชุดเล็กพร้อมจำหน่าย เหมาะสำหรับตลาดนัดทั่วไป และงานแฟร์ต่างๆ จะได้รับสินค้าพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งร้าน ชั้นวางโชว์สินค้า ป้ายร้าน ป้ายราคาเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีรูปแบบอื่นๆให้เลือกลงทุนอีกด้วย สินค้าแต่ละชิ้นสามารถทำกำไรได้ตั้งแต่ 25-30% จากราคาจำหน่าย มีระยะเวลาในการคืนทุนตั้งแต่ 4-6 เดือน ร้านสินค้าราคา 20 ที่พร้อมให้บริการทำตลาดออนไลน์ให้ฟรี มีสินค้ากว่า 30,000 รายการ ครบทุกหมวดหมู่ ครบทุกความต้องการของลูกค้า งบลงทุนเริ่มต้น 59,000 บาท โดยแฟรนไชส์พร้อมจะส่งสินค้าให้กับผู้สนใจลงทุนได้ทั่วประเทศ พร้อมทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา สอนเทคนิคการจัดการร้าน วางระบบบริหารจัดการร้าน รวมถึงการเพิ่มสินค้าใหม่ๆที่ตลาดมีความต้องการ เพื่อเพิ่มโอกาสให้ผู้ลงทุนสามารถสร้างรายได้มากขึ้น ถือเป็นแฟรนไชส์ที่ลงทุนง่าย สินค้าขายง่ายและขายดี และมีคนให้ความสนใจลงทุนจำนวนมาก แม้จะไม่ใช่ร้านสินค้าราคา 20 บาท แต่ก็ถือว่าราคาใกล้เคียงกับสตาร์ทุกอย่าง 25 บาท มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย การลงทุนแฟรนไชส์ลงทุนเริ่มต้น 20,000 บาท รับสินค้าตามจำนวน สามารถนำไปจำหน่ายได้โดยไม่ต้องมีหน้าร้าน นอกจากนี้ยังมีการลงทุนแฟรนไชส์ในรูปแบบร้าน ลงทุนเริ่มต้นในราคา 290,000 บาท เหมาะกับขนาดพื้นที่ 40-50 ตารางเมตร อีกหนึ่งร้านน่ารักน่ารักที่เปิดขายสินค้าราคาเริ่มต้น 10 บาท พิกัดของร้านอยู่แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน เปิดโอกาสให้คนสนใจเลือกลงทุนแฟรนไชส์หรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ให้บริการทั้งขายปลีกและขายส่ง มีสินค้าน่าสนใจให้เลือกจำนวนมาก โดยมีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา มีการจัดร้านแต่งร้านที่เป็นเอกลักษณ์ดึงดูดให้ลูกค้าเป็นอย่างดี ใครที่สนใจอยากมีอาชีพ อยากลงทุนสร้างรายได้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางแฟรนไชส์ได้โดยตรง เปิดตัวร้านแรกที่ถนนรังสิตนครนายก รังสิตคลอง 3 โดยตั้งใจที่จะเป็นธุรกิจสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยในยุคโควิด มีสินค้าราคาประหยัดให้เลือกจำนวนมาก ครบทุกความต้องการของลูกค้า มีการคัดสรรสินค้าคุณภาพดี เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนที่สนใจอยากมีอาชีพ อยากมีรายได้ โดยทางพี่เดย์ทุกอย่าง 20 บาท พร้อมสนับสนุนคนที่อยากลงทุนในแบบแฟรนไชส์ โดยมีทีมงานมืออาชีพ คอยให้คำปรึกษาในเรื่องของทำเล เรื่องการบริหารจัดการ มีการส่งเสริมด้านการตลาดให้อย่างดี ในภาพรวมแล้ว การลงทุนร้านสินค้าราคาประหยัด แม้จะตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้ดี แต่ต้องไม่ลืมว่าธุรกิจนี้มีคู่แข่งจำนวนมาก ดังนั้นเรื่องการบริหารจัดการหน้าร้าน การโปรโมทร้าน เทคนิคการส่งเสริมการขาย ถือเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นมาก ถือเป็นเคล็ดลับสำคัญที่ชี้วัดว่าธุรกิจของเราจะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ